การเข้าปะทะกันในเกมลูกหนังบางทีมันก็บานปลายไปจนถึงขั้นทะเลาะวิวาทครับซึ่งแข้งหลายคนก็มีวิธีการรับมือหรือหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทที่แตกต่างกันไปครับบ้างก็ใช้วิธีเดินหนีบ้างก็เงียบปากอยู่แบบสงบสงบหรือบ้างก็หนามยอกเอาหนามบ่งตอบโต้ด้วยท่าทียียวนกวนประสาทครับทุกการเข้าปะทะกันในสนามฟุตบอลย่อมมีอุณหภูมิที่เดือดครับและส่วนมากจะมาจากจังหวะการเข้าสกัดหรือตัดสินใจที่ไม่ถูกต้องครับแต่สำหรับลีกบราซิเลียนคู่ระหว่างวาสโกเดกามาเปิดบ้านเจอกับโบตาโฟโกเมื่อวันที่หกพฤศจิกายนที่ผ่านมาเราจะได้เห็นวิธีการรับมือและก็หลีกเลี่ยงความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นแต่วิธีนี้ค่อนข้างจะกวนส้นตีนและก็สุดพิสดารไปสักหน่อยครับเกมดังกล่าวมีช่วงหนึ่งครับที่ดิเอโก้คอสตาอดีตศูนย์หน้าพันดุของเชลซีที่ปัจจุบันค้าแข่งกับโบตาโฟโกมีเหตุการณ์กระทบกระทั่งชนกับแกรี่เมเดลกองหลังขาโหดของวาสโกดากามาครับซึ่งจากภาพช้าเราเห็นว่าคอสตาแกล้งดีดตัวล้มเป็นกุ้งลงไปนอนดิ้นกะว่าเอาฟาวแต่มันดันไม่รอดสายตาเปาในสนามเขาจึงโดนใบเหลืองไปซะเองครับหลังจากคอสตาชี้หน้าเถียงผู้ตัดสินก็เดินมาหาคู่กรณีอย่างเมเดลหวังว่าจะเคลียร์กันแบบลูกผู้ชายตัวต่อตัวแต่ทว่าเมเดลกลับถอยหนีไม่อยากปะทะและก็ทำท่าพิสดารด้วยการหยิบมือขึ้นมาและบอกว่าคอสตาปากโคตรจะเหม็นเล่นเอาคนพากย์ในวันนั้นถึงกับเสียศูนย์หัวล็อกกากออกไม่กันเลยทีเดียวครับแต่ก็ดูเหมือนว่าวิธีการรับมือคอสตาของเมเดลจะได้ผลเพราะหลังจากช็อตดังกล่าวทั้งคู่ก็ไม่ได้มีเรื่องปะทะอะไรกันอีกต่อจากนั้นครับคลิปดังกล่าวกลายเป็นไวรัลไปทั่วบราซิลครับจนคนในโลกอินเทอร์เน็ตตั้งชื่อคลิปดังกล่าวว่า Brazilian League B Cinema หรือว่าลีกบราซิเลียนการละครครับส่วนผลการแข่งขันในเกมดังกล่าววาสโกเดกามาเปิดบ้านชนะโบตาโฟโกไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับและนี่ก็คือวิธีการรับมือและก็หลีกเลี่ยงการเข้าปะทะแบบแปลกๆของแกรี่เมเดลครับเอาละครับและก่อนจากกันไปขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ได้ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ